สวัสดีค่ะ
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 วันนี้พวกเรา
รูม
รูมเซ็กอุ่นไตรซีค่ะ
เซ็กอุ่นใจสิ ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันหรอ
วันนี้เราจะแบบมาร้องเพลงค่ะ
เป็นเพลงที่แบบว่ากำลังฮิตอยู่ในกระแสมากนะคะ
เพลง เพลงอะไรนะ ใช่ใช่
เป็นเพลงที่แบบว่าไปดังที่ไหนนะบอลลี่นะ ประเทศอะไรนะไต้หวัน
อ่ะ
ใช่ไหม
จีน
ไปดังที่ประเทศจีน
จีนเหรอ โอ้โห
ไต้หวันไม่รู้มั่ว
คือคนจีนแบบว่าคลั่งมากนะคะ
อืม
คือน้องคนนี้เขาน่ารักมาก
ใช่
แล้วเราก็แบบที่จริง
น้องเขาใสมาก ใช่
จะมันดังมากเลยนะ <laughs> คือเมืองไทยไม่ค่อยดัง คนที่เขาเป็นนางเอก MV ของ เพลงอะไรนะ เจ็บและชินไปเองค่ะที่เล่นคู่กับนิชคุณ
อือหือ
คือเขาดังมาก แล้วก็เลยแบบ
เขาน่ารักมาก เราก็แบบอยากจะน่ารักมาก
สุดยอด เราเห็นหน้าตาแล้วก็แบบมันก็ทัดเทียมไง ก็เลยแบบ
ใช่สูสี
ถ้าเรามาเล่นมันก็คงจะไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ
เนาะ
ก็เลยแบบ ก็แบบจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ความสามารถเยอะ โอเคเพื่อน
โอเค เราเริ่มเลยนะคะ
อย่ามาพูดมากเลยเหม็นขี้ฟันนะคะ <laughs> เรามาเริ่มเลยดีกว่า
โอเค
พร็อพเยอะ ไม่ค่อยเห็นมนเลยอ่ะ
จริงเหรอไม่เป็นไร
มันมืดปะ
แสงไม่ถึง
เออแสงต้องการ โอเค
อืดเลยอะแสงมาอืด
เออเคยเห็นหน่อย
อยากจะถามสักคำ ถามจริงๆ ถามเธอคิดยังไงกับฉัน
เธอคิดยังไง
แค่เป็นเพื่อนคุยกัน หรือมีความพิเศษซ่อนไว้ อยากจะรู้จริงๆ
อีนี่ขำอย่างเดียวเหี้ย
รู้ใจเธอ
ขำอย่างเดียวฮัลโหล
พอฉันรู้ได้ไหม
ฉันรู้สึกไง
สิ่งที่คิดในใจ
คล้ายหรือต่าง
คล้ายหรือต่างกับฉัน ก็อยากจะถามเธอก่อนไม่อยากให้ช้าไป
อ๋อมันทำท่านี้
วอนช่วยตอบเร็วๆได้ไหม คือความรักหรือว่าอะไร
ปลาชมปลา
บอกได้ไหมคนดี
ปลา
แค่อยากจะถามเธอก่อนก่อนเธอล้ำใจ ก็เพราะไม่รู้ทำไมใจฉันตอนนี้เริ่มร้อนหนาวหนาวทุกที เวลาได้เจอหน้าเธอ
แม่งเหม็นมาก
Disgusting มาก
จีจี้
แบวมาก
ไอ้เหี้ยกินแรงว่ะ
เหม็นมาก
เหม็นมาก
พูดไปไว้ไกลไอ้เหี้ยโคตรเหม็นอะ
แดดทอฝนก็จาง เมฆลอยมา ฟ้าก็พลันสดใส แต่ใจฉันทำไม ยังคงกระวนกระวายนี้
ปิดยังแล้ว
เหม็นมากเลยเนี่ย
แล้วไปแล้วไปแล้ว
ยังไม่ได้ปิดเลยแอลยังไม่ได้ปิดเลย
ปิดไม่สนิท
หากเธอคิดตรงกัน
ใครเปิดไว้เฮีย
ยังไม่ได้ปิดเลย
รู้ใจกัน ฉันคงไม่รู้สึกแบบนี้ ก็คงสวยทันที เหมือนอย่างที่ใจต้องการ
ไม่ละคนบ้าอีกอ่ะ
แค่อยากจะถามเธอก่อนไม่อยากให้ช้าไป วอนช่วยตอบเร็วๆได้ไหม คือความรักหรือว่าอะไร บอกได้ไหมคนดี แค่อยากจะถามเธอก่อนก่อนเธอล้ำใจ ก็เพราะไม่รู้ทำไมใจฉันตอนนี้เริ่มร้อนร้อนหนาวหนาวทุกที เวลาที่เจอหน้าเธอ
โอ้ย
โอ้ย
ร้อนมาก
ปิดไฟปิดไฟ
เออ พัดลมพัดลม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ยลืมปิดลืมปิด
มืดไปแล้วอ่ะ
หรอ
เซ็นเซอร์ตัวเองเรียบร้อย
สี่
อ้าวลืมปิด
ปิด